เกี่ยวกับการซื้อขายที่ดินในพื้นที่จะนะ
นะครับรัฐบาลต้องใจเย็นนะ ต้องใจเย็นนะทหารในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ต้องเตรียมพร้อมให้ดี นะครับต้องจับหลักให้ได้ นะครับกลุ่มขบวนการก่อการร้ายชัดเจนนะมันเป็นกลุ่มเดียวกันแหละ กับพรรคการเมืองอย่างน้อยสองพรรคการเมือง นะครับที่มีการเคลื่อนไหวในเรื่องนี้ นั่นหมายความว่าประชาชนควรจะรู้เพราะทั้งหมดที่เขาเคลื่อนไหวเพื่อประโยชน์ของพวกเขาเอง สิ่งที่เราเสียคือภาษีอากรต้องไปเสียสำหรับเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารข้าราชการพลเรือนที่ถูกระเบิดประชาชนที่ต้องได้รับบาดเจ็บต้องรับการเยียวยา การเตรียมพร้อมป้องกันอย่างเต็มรูปแบบโดยเป็นการแทรกแซงจากต่างประเทศการแถลงการของกลุ่ม BRN เนี่ยก็คงเป็นคำตอบแล้วล่ะ นะครับว่าเป็นเรื่องของการแบ่งแยกดินแดนหรือไม่และพรรคการเมืองไหนเข้าไปเกี่ยวข้องนะครับ อย่างน้อยสองพรรคการเมือง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะรับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะก็คงจะหนีไม่พ้น เรื่องของ BRN เกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองใด นะครับเบื้องลึกสิ่งที่คนไทยคนรุ่นใหม่ก็จำเป็นจะต้องรู้ว่าพรรคการเมืองเกี่ยวข้อง ทั้งนอกและในประเทศ นะครับวันนี้จะมาอธิบายให้กับหุ้นส่วนทราบไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะหลังจากที่มีม็อบจะนะเคลื่อนไหวไปประชิดทำเนียบรัฐบาลอีกรอบหนึ่ง ซึ่งคณะรัฐมนตรีโดยพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับก็จะมีการพิจารณาปรากฏว่ามีพรรคการเมืองหัวหน้าพรรคการเมืองหนึ่งไปโผล่ ในขณะที่มีการชุมนุม
แล้วเราก็ตั้งกรรมาธิการ วิสามัญตรวจสอบพื้นที่ทั้ง อี อี ซี ที่ภาคตะวันออกแล้วก็ทางจะนะที่ภาคใต้ รวมถึงกรรมาธิการที่พรรคอดีตอนาคตใหม่เป็นประธานกรรมาธิการอยู่ ก็ได้ข้อมูลมาชุดหนึ่งครับเป็นข้อมูลแค่หนึ่งเดือน นั่นคือเดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสามเกี่ยวกับการซื้อขายที่ดินในพื้นที่จะนะ อันนั้นเป็นความผูกพันที่หนึ่ง ความผูกพันที่สองก็คือสิบสองธันวาคมสองห้าหกสามใช้เวลาครบหนึ่งปีพอดีที่ผมกับสสเบญจาที่นั่งอยู่กับท่ามกลางพี่น้องในวันนี้มาเยี่ยมพี่น้องที่ทำเนียบรัฐบาล ก็ได้ฟัง ถึง ความต้องการของพี่น้องในการที่จะให้เกิดการขบวนการมีส่วนร่วมมีการทำ อี เอ อี เอช ไอ เอ แล้วก็มีการทำ เอส อี ไอ เอ อย่างเป็นรูปเป็นธรรม ผมเห็นด้วยครับ
กันแต่ว่าสิ่งที่ดิฉันอยากจะฝากทิ้งท้ายไว้ตรงนี้ก็คือว่าโครงการนี้เนี่ยมันไม่ได้เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงนะคะสิ่งหนึ่งที่ต้องทำก่อนก็คือกลับมาทบทวนนะคะเราจะเห็นว่าจากรายงานของคุณธรรมนัสที่ตั้งขึ้นมาเนี่ยที่เป็นกรรมการตรวจสอบเนี่ยก็เห็นชัดเจนเลยว่าโครงการนี้ไม่ได้มีการประเมินโครงการก่อนไม่ได้มีการประเมินผลกระทบไม่ได้มีการประเมินเรื่องความคุ้มค่าทางเศรษฐกิจใดๆเลยนะเพราะฉะนั้นเราต้องถอยค่ะหมายถึงว่าสภาผู้แทนเองก็ต้องเอ่อยกระดับอย่างที่คุณพิธาได้บอกไปแล้วว่าต้องยกระดับในการทำงานหนักมากขึ้นแล้วก็ต้องส่งเสียงดังๆของพวกเราไปถึงนายกรัฐมนตรีไปถึงคณะรัฐมนตรีว่าโครงการนี้ต้องยุติก่อนนะคะแล้วก็ต้องกลับมาทบทวน ร่วมกันก่อน
เข้ามาฟังกันดีๆมาฟังให้เห็นชัดๆว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาว่ายังไงในการเคลื่อนขบวนครั้งนี้นะครับพี่น้อง
ครับสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องชุมชนเครือข่ายชนะรักถิ่นนะครับ แล้วก็แกนนำของกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับคุณประสิทธิ์ชัยหนูนวลนะครับคุณสมบูรณ์คำแหงนะครับกับผมนะครับพันตำรวจเอกสมยศอุดมรักษาทรัพย์ครับผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลนางเลิ้งนะครับในฐานะเจ้าพนักงานนะครับผู้รับผิดชอบตามพรบ บริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับและเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกนายนะครับเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่ตามพรกฉุกเฉินขอแจ้งให้ท่านทราบนะครับว่าอาศัยอำนาจตามพรกฉุกเฉินนะครับมีการประกาศห้ามใช้เส้นทางคมนาคมนะครับในถนนราชดำเนินตั้งแต่สะพานมัฆวานจนไปถึงแยกสวนมิสกวันนะครับในบริเวณถนนพิษณุโลกตั้งแต่แยกสวนมิสกวันจนถึงแยกพาณิชยการนะครับในบริเวณ ถนนที่เป็นพื้นที่ควบคุมที่มีการประกาศห้ามใช้เส้นทางคมนาคมนะครับจะมี
พิธานะครับซึ่งเป็น หัวหน้าพรรค ก้าวไกลนะแล้วก็สสของเขาก็ไปโผล่ในการชุมนุมของกลุ่มม็อบจะนะในขณะที่ในช่วงเวลาเดียวกันก็มีการชุมนุมของกลุ่มม็อบราษฎร นะครับก็มีการเคลื่อนไหวแกนนำจะนะก็ไปโผล่ นะครับเวทีม็อบราษฎรก่อนหน้านี้นะครับพวกจะนะก็บอกจะขอให้สามกีบสามนิ้วเนี่ยนะฮะมาร่วมกัน ราษฎรในการมาเคลื่อนไหวในการบุกไปยังทำเนียบรัฐบาลในขณะที่ รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ยืนยันว่าโครงการนี้ยุติไม่ได้ต้องดำเนินหน้าต่อไปแต่ก็จะมีมติคณะรัฐมนตรีนะครับเพื่อทำการพิจารณาปรับปรุง ในเรื่องของการแสดงความคิดเห็นของประชาชนแต่ประเด็นที่น่าสนใจ เรื่องของกลุ่ม BRN เกี่ยวข้องกับเรื่องของพรรคการเมืองเกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองอย่างไรที่คนไทยควรจะรู้ กลุ่ม BRN เป็นกลุ่มอะไรก่อน นะครับกลุ่ม BRN เป็นกลุ่มในการแบ่งแยกดินแดนนะครับก่อนหน้านี้มีการแตกแยกกันเป็นสามกลุ่ม ส่วนหนึ่งอยู่ในประเทศมาเลเซียส่วนหนึ่งอยู่ในประเทศอินโดนีเซีย เป็นกลุ่มขบวนการก่อการร้ายนะครับที่ต้องการแบ่งแยกประเทศไทยนะครับเป็นคนของประเทศอื่นไม่ใช่คนของประเทศไทยมีเป้าหมายในเรื่องของการอ้างศาสนาตั้งกลุ่มองค์กรขึ้นมาโดยได้รับการสนับสนุน จากทหารในแต่ละประเทศ นะครับโดยมีนะครับเบื้องหลังเนี่ยก็มีต่างชาติฝั่งยุโรปให้การสนับสนุนด้วยผ่านองค์กรที่เรียกว่า เอ็น จี โอ โดยมีการจัดตั้งกองกำลังขึ้นมา ทั้ง BRN อาร์ เค เค เป็นกองกำลังติดอาวุธนะเอาเด็กและเยาวชนไปฝึกนะครับในประเทศไทยไปฝึกในต่างประเทศไปฝึกแล้วเข้ามาทำการรบในการก่อการร้ายในขณะที่มีการชุมนุมในกรุงเทพมหานครอยู่ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ เกิดการก่อการร้ายอย่างต่อเนื่องนะครับมีการวางระเบิดตามจุดต่างๆเนี่ยทุกวันมีการเล่นงานนะครับ รถไฟ นะครับในขณะที่ผมเข้าใจว่านักการทหารโดยเฉพาะใน ภาคใต้เนี่ยกำลังสับสนในเหตุการณ์ ประกอบกับตอนนี้ไทยก็จะเปิดพรมแดนระหว่างไทยกับมาเลเซีย นะครับและรัฐบาลของทั้งอินโดนีเซียและมาเลเซียนะครับก็ไม่มีท่าทีนะครับอย่างใด เกี่ยวกับกลุ่มขบวนการก่อการร้ายเหล่านี้ซึ่งมีการโจมตีทั้งไซเบอร์ใช้การต่อต้านข่าวกรอง นะครับแล้วก็มาทั้งฝั่งมาเลเซียและก็ฝั่งทั้งอินโดนีเซียนะครับซึ่งไทยเนี่ยก็ไม่ได้ทำการตอบโต้หรือเล่นงานกลุ่มขบวนการดังกล่าวหรือขอตัวผู้ร้ายข้ามแดนกลับมาแต่อย่างใด นะครับเรื่องของพรรคการเมืองนะครับผมเรียนให้หุ้นส่วนทราบโจรก่อการร้ายในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้เปลี่ยนกลยุทธ์นะครับหลังจากที่มีการจับอาวุธส่วนหนึ่งแล้วสู้กับทหารไม่ได้จึงปรับเปลี่ยนด้วยการสนับสนุนคนของตัวเองเข้าสู่วงการทางการเมืองก่อนหน้านี้ นะครับ กลุ่มติดอาวุธใช้วิธีการนะครับสู้ด้วยอาวุธแต่สู้ไม่ได้พอสู้ไม่ได้เสร็จเขาก็ใช้การสร้างความเกลียดชัง นะครับมาเป็นการต่อสู้กับทางเจ้าหน้าที่ นะครับโดยใช้คนรุ่นใหม่นะครับลุกคือตั้งกลุ่มคนกองกำลังติดอาวุธที่ชื่อ BRN และ อาร์ เค เค นะครับโดยได้รับการสนับสนุนนะเหมือนกับต่างประเทศอย่างกลุ่ม ไอซิส เป็นต้นในกลุ่มขบวนการเดียวกันนะครับที่ผ่านมาคนกลุ่มนี้ส่วนหนึ่งได้รับการฝึกอบรมจากกลุ่ม ไอซิส หรือกระบวนการก่อการร้าย นะครับในตะวันออกกลางด้วย นะครับตอนนี้ การก่อเหตุเกิดขึ้นเราเริ่มเห็นพรรคการเมืองเริ่มเห็นนักการเมืองนะครับเข้ามาเกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวทางการเมืองอย่างที่ผมเรียนเนี่ยปัญหาที่จะนะเนี่ยหรือนิคมอุตสาหกรรมจะนะเนี่ยนะครับกระบวนการก่อการร้ายเขาไม่ต้องการให้โต เพราะถ้าเกิดขึ้นมาปุ๊บจะมีการสร้างงานมีการพัฒนาเกิดขึ้น พอมีการสร้างงานมีการพัฒนาก็ไม่มีความจำเป็นฮะที่จะมาทำการก่อการร้ายมาทำการก่อความวุ่นวายแนวร่วมเขาจะหายไป เรื่องเงื่อนไขนะครับมันจะมีสองส่วนส่วนหนึ่งพรรคการเมืองที่อยู่ในพื้นที่นะครับที่ตั้งขึ้นมาเป็นพรรคส่วนกลางซึ่งพรรคขนาดเล็กเนี่ยแล้วก็สนับสนุนเนี่ยเพื่อต้องการเล่นงานและกดดันในการแบ่งแยกประเทศพรรคการเมืองเหล่านี้ต้องการอะไรต้องการคะแนนเสียง นะครับพอมีการเคลื่อนไหวของกระบวนการเหล่านี้ก็จะมีการเคลื่อนไหวก่อนหน้านี้กลุ่ม BRN นะก็ออกแถลงการอย่างเป็นทางการเปิดหน้าเลยนะครับแล้วก็ก่อการร้ายแล้วก็เขียนป้ายเลยบอกว่า นะครับ ทางกลุ่มจะนะม็อบจะนะเนี่ยเป็นพี่น้องกับพวกเขาเขาจะสู้กับชนะหลังจากนั้นเป็นต้นมาก็เกิดการก่อการร้ายในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างต่อเนื่องขณะเดียวกันก็มีการเคลื่อนไหวในกรุงเทพมหานครสังเกตให้ดีฮะเวลาเคลื่อนไหวในกรุงเทพมหานครแล้วก็มีการเคลื่อนไหวในภาคใต้จะเป็นการควบคู่แบบผสมผสาน การเคลื่อนไหวของนักการเมืองการเคลื่อนไหวของพรรคการเมือง นะครับทำให้เราสะท้อนได้เห็นนะหุ้นส่วนต้องพิจารณาดูนะครับว่าใครเป็นอะไรอย่างไงแต่ในหลักของกระบวนการเนี่ยนะครับผมพูดถึงโครงสร้างนะครับไม่ได้พูดถึงบุคคลนะครับแต่กระบวนการเชิงโครงสร้างเนี่ยมันระบุให้เห็นว่าหนึ่ง กระบวนการก่อการร้ายได้ปรับสภาพนะ ได้เปลี่ยนจากเดิมที่มีการใช้กำลังเป็นการใช้ การพรรคการเมืองโดยการใช้พรรคการเมืองและนักการเมือง นะครับสองมีการสร้างแนวร่วมขึ้นมาโดยอ้างคนรุ่นใหม่มีการเคลื่อนไหว นะครับและก็จะมุ่งมั่นเข้าสู่ สภาผู้แทนราษฎรพอถึงสภาผู้แทนราษฎรปุ๊บ นะฮะเขาก็จะเอาเรื่องนี้ ไปอภิปรายพอเกิดการประท้วงเกิดการประทะที่ทำเนียบรัฐบาลก็จะใช้เรื่องนี้อภิปราย เล่นงานรัฐบาลนะครับแล้วก็ยุกปลุแล้วก็ไปขอต่างชาติโดยเฉพาะ ยู เอ็น เข้ามาแทรกแซงกิจการภายใน หลักแบบนี้เรียกว่าหลักการแบ่งแยกและปกครอง นะครับรัฐบาลต้องใจเย็นนะ ต้องใจเย็นนะทหารในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ต้องเตรียมพร้อมให้ดี นะครับต้องจับหลักให้ได้ นะครับกลุ่มขบวนการก่อการร้ายชัดเจนนะมันเป็นกลุ่มเดียวกันแหละ กับพรรคการเมืองอย่างน้อยสองพรรคการเมือง นะครับที่มีการเคลื่อนไหวในเรื่องนี้ นั่นหมายความว่าประชาชนควรจะรู้เพราะทั้งหมดที่เขาเคลื่อนไหวเพื่อประโยชน์ของพวกเขาเอง สิ่งที่เราเสียคือภาษีอากรต้องไปเสียสำหรับเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารข้าราชการพลเรือนที่ถูกระเบิดประชาชนที่ต้องได้รับบาดเจ็บต้องรับการเยียวยา การเตรียมพร้อมป้องกันอย่างเต็มรูปแบบโดยเป็นการแทรกแซงจากต่างประเทศการแถลงการของกลุ่ม BRN เนี่ยก็คงเป็นคำตอบแล้วล่ะ นะครับว่าเป็นเรื่องของการแบ่งแยกดินแดนหรือไม่และพรรคการเมืองไหนเข้าไปเกี่ยวข้องนะครับ อย่างน้อยสองพรรคการเมือง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า พวกเราล้วนพงเผ่าศิวิไล เพราะฉะนั้นชวนกันยินดีเปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทยแดนดินพื้นใหญ่มิใช่ทาสเขา
ก่อนนี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พลีเลือดเนื้อแลกเอา รบรบรบไม่หวั่นใคร มอบความเป็นไทยให้พวกเราแต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อน แน่นอนเนื้อและเลือดพลีไป เพราะฉะนั้นเราควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะอยากเห็น
อยากแค้นเคยกู้แดนไว้อย่างบากบั่น ก่อนนั้นเคยแตกสานสานเส้น แม้กระนั้นยังร่วมใจ ช่วยกันรวมไทยให้ร่มเย็น บัดนี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสมสุขเรื่อยมา
อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่บุรพา ทุกทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุ ขถาวรสดใส
บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดพอง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคงเทิดธงไปรงให้เด่นไกลชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้าน เมืองนอง
อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคงเทิดธงไตรรงให้เด่นไกลชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน